สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเริ่มกิจกรรมวันใหม่นะครับ Activity Summer นะครับ วันนี้จะพาทำสปาเกตตี้ครีมซอสแฮมเห็ดนะครับ กิจกรรมวันหยุดของครอบครัวนะครับ จะพาทำนะครับ เริ่มจากเติมเส้นเอาอันนั้นลงก่อนเกลือลงไป เกลือลงไปในน้ำ แล้วก็เส้น ลงไปกระจายกระจาย8 นาทีนะ เส้น8 นาที ลงไป อะไรโอเค7 นาที แล้วก็หั่นเห็ดเตรียมเห็ดทีนี้เราจะทำเป็นครีมซอส ครีมใส่ได้เลย เพราะนี่เราไม่ได้ใส่อะไรอยู่แล้วของเด็ก อาหารเด็กครับ
ก็ใส่เห็ด
ใส่เห็ดเลย ใส่เห็ด
ใส่แฮมแดง
ใส่เห็ดใส่แฮม แฮมนี่มันจะมีความเค็มอยู่แล้วเราไม่ต้องไปใส่ปรุง ไม่ต้องปรุงก็ได้เนาะ แล้วก็ใส่ได้แค่เกลือนิดนึงนะ เกลือนิดนึง เบาไฟลงนิดนึงก็ได้
เนี่ย
เบานั่นแหละ โอเค แยกไข่ขาวไข่แดง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กเด็กไม่เป็นไรผิดพลาดได้โอเค
ไม่ควรจะให้แยกอ่ะ
นั่นแหละเอาไข่แดงใส่ได้ไหม
เดี๋ยว
นั่นแหละไข่แดงใส่ได้ไหม โอเค
ใส่ไข่ในไหนอ่ะ
ใน ใส่ไข่ในครีมแล้วก็ปรุงให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไข่เส้นใส่ ปรุงยังถ้าปรุงแล้วต้องชิม ปรุงแล้วต้องชิมคนเข้ากัน คนเข้ากันไข่แดงใส่เลย
ไฟไม่เปิดอ่ะ
ไม่เปิด เขาไม่ได้ต้องการให้ไข่สุก กินแล้ว ชีสไปเลย เยอะๆเราจะเรียกคาโบนาร่าก็ได้แต่เราเรียกครีมชีสดีกว่าเพราะว่าถ้าบอกว่าคาโบนาร่าเนี่ย เขาจะไม่ใส่ครีมไง โดยเขาอะโดย original เขาไม่ใส่ครีม แต่เราทำสำหรับเด็กเราต้องใส่อยู่แล้ว อ้าวเป็นไงบ้างอะ
ได้
ได้
อันแรกเห็ดมันหอมกว่านี้
อ๋อ จะใส่น้ำมันทัฟเฟิลหนูใส่เป็นเหรอกินได้ไหมล่ะ
ก็จริงน่าจะได้
ฮะ ฮะ
ลองใส่มาดิ
ลองใส่ไหม
เออ
อ้าวใส่เองนะ อ่ะ ใส่นิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
ต้องใส่เยอะปะ
อ่ะ อยากลองของแพงนะครับ อยากลองของแพง ทัฟเฟิลเลยนะครับเดี๋ยวทัฟเฟิลโอ้ ใส่เลยใส่เลยเร็วๆ truffle oil ครับ สุดยอดเลยเราใช้ truffle oil เลยใช้ของแพงดิ เห็ดทัฟเฟิลเราก็ยังมีเลยนะ นะ เห็ดทัฟเฟิลยังมีเลยนะเอาว่ะ
เออ ไม่อะพอละ
ตักเส้นขึ้นมาดีดเส้นดูเช็คดูเส้นดู เพราะเรายังมีเด็กก็ชอบนิ่มๆไง
เออพอแล้ว
ที่ถุงที่ถุงที่ถุงได้กัดกินได้เส้น
เออร้อน
มันร้อนอยู่แล้วธรรมดาอยู่ในครัวครัวร้อนนั่นไม่ใช่ครัวเย็น เขาเรียกครัวร้อน เออ
โอ้ มากระเด็น
อ่า
เอาละ
ฮะ
เอาแล้ว
พอแล้ว โอเคอย่างนี้ด้วยดิ
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยบอกจะใส่แอร์ที่นี่ด้วยเหรอ
เกียร์กดไลค์หน่อยชิมก่อน ยำมี โอเคทีนี้เราจะเส้นได้แล้วอ่ะ เส้นได้แล้ว นี่นะ จริงๆอ่ะเวลาเอาเส้นขึ้นแต่เขาไม่ให้ปิดไฟ เพราะอะไรว่า มันไม่มีแรงดัน แรงดันเส้นมันจะตักขึ้นได้ง่ายนะเราตักนี่นะตักนี่นะ เนี่ย เอาแบบนี้เนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ้าว นั่นแหละ เอาไป หมดยังเส้น ให้หมด เส้นต้ม8 นาทีนะครับเส้นสำหรับเด็ก ไม่ต้องเอาถึงอเดนเต้ครับเอาสุกนุ่มๆนิดนึง หมดแล้วใช่ไหม ในหม้อนั่นแหละหม้อน้ำร้อนนั่นแหละนี่เลยมื้อนี้กินจานใหญ่ๆเลย อันนี้คนนะคนหมุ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 น อ๋อปิดไฟดิปึ๊บ เดี๋ยวไข่ติดตัวนะ จับดีๆกระบวย จับมัน แต่อีกนิดนึงก็ได้ รีบคนเร็วๆอย่าให้ไข่แข็งตัว นี่จับนี้จับตรงนี้ จับนี้ใช่ไหม อันนั้นก็หมุนนี้ เห็นไหม หมุนลงนี้กันลงปึ๊บลงนี้โอเค ขยาว แล้วก็หมุนแบบพ่อที่บอกอ่ะหนูต้องยกมาฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วคือจะหมุนลงอย่างนี้ได้ใช่ไหม แต่พ่อกองพ่อจะได้ไปอยู่ฝั่งนี้อ่ะหนู ตั้ง ละ
Wow.
หมุนแบบเดิมตั้ง
มันหนัก
อ่ะ หนัก
หนัก
ตรงกลางสวยแล้ว ไม่สวยเลย ทำไมไม่เอาลงตรงกลาง นะ เดี๋ยว โอ้มันหอมมากเลยนะทัฟเฟิล นี่ไงเช็ดดีๆเวลาเช็ดจานเช็ดเข้ามาอย่างนี้เดี๋ยวเช็ดอย่างนี้มันก็ยิ่งเลอะไปเรื่อยๆเข้าใจปะ มันเช็ดเข้ามาอย่างนี้เห็นไหม เช็ดเข้ามาอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมก็หายไปเรื่อยๆอย่างนี้ ทีนี้ก็ โรยชีสโรยเบคอน แต่จับแบบนั้นจับที่แบบพ่อสอนเมื่อวานนี่ทำไง โอเค โรยเบคอนเบคอนโรยได้เลย ถ้าชอบพริกไทยก็โรยพริกไทยชอบไหม ยกไร้หน่อยยกไร้หน่อยลูก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอยู่นิ่งๆ